วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
นะครับสำหรับค่ายนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นค่ายที่ทรหดอดทนอย่างมากนะลงเขากันเป็นว่าเล่นเลยเปรียบเสมือนว่าบ้านเรานี่อยู่ในเขาแต่ทีนี้แล้วถามว่าค่ายนี้ได้อะไรบ้างสิ่งที่เราได้ก็คือการฝึกกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบนะครับในการที่เราไม่เป็นผู้นำที่ปากว่าตาขยิบเราสามารถที่วิเคราะห์ข้อมูลได้ครับแต่ทีนี้แล้วเราจำเป็นต้องเข้าถึงทรัพยากรเข้าถึงชุมชนอย่างแท้จริงรู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของเยาวชนคืออะไรปัญหาของชุมชนนั้นไม่ใช่ปัญหาของเราแต่เราต้องให้คนในชุมชนเป็นกลไกในการแก้ปัญหาทั้งนี้แล้วก็ฝากทุกคนแล้วครับที่มาค่ายนี้ก็ต้องขอบอกว่าอย่าทำนมหกนั่นก็คืออย่าท้อเมื่อพลาดพลั้งทำความหวังขึ้นมาใหม่นมนานสักเพียงไรหกล้มไปเพียงชั่วคราวขอบคุณครับ
นี่ใช่ไหมอะไรอะไรที่เคยคิด ชีวิตที่มีแต่ฉันต่อจากนี้คงตัวคนเดียวอย่างที่คิด นี่หรือที่ใจต้องการนี่ใช่ไหมที่ฉันเคยฝันตลอดอยู่ในใจชีวิตที่ไม่มีเธอรู้สึกเหมือนมันขาดอะไรไป ไม่เข้าใจ เก็บเรื่องราวที่มันเก่าๆใส่กล่องไว้ มองเห็นแล้วมันปวดร้าวรูปถ่ายเราไปเที่ยวด้วยกันเมื่อตอนนั้น ตอนนี้ยิ่งดูยิ่งเศร้า ไม่มีเสียงคุ้นๆของเขาที่เราได้เคยฟังไม่มีใครมาคอยไถ่ถามเหลือเพียงแต่ความทรงจำที่ย้ำให้รู้ว่าเธอใช่ไหมที่หัวใจของฉันผูกพัน และแค่เธอเท่านั้นวันนี้ฉันเพิ่งจะเข้าใจ ไม่มีเธอมันก็เหงาเหงา ยิ้มเศร้าๆบอกตัวเองไว้ นี่ยังไงโลกที่ไม่มีเธอแล้ว
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya rasa sangat gembira lah boleh mari di Chiang Rai, di Pak Mahan. Sebab saya tak pernah mari di sini. Boleh jumpa dengan kampung, boleh jumpa dengan kawan-kawan baru. Rasa sangat gembira. Boleh jumpa kawan baru, boleh buat permainan baru-baru yang saya tak pernah bermain. Itulah yang saya rasa sangat gembira dan saya harap-harap kawan semua yang tak pernah datang akan mari sebab kalau kawan-kawan semua mari akan boleh kawan-kawan baru yang lain daripada you yang kita pelajar. Itulah yang saya sangat gembira. Harap-harap kawan semua akan datang. Wassalam.
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีเจ้า ก็ได้มาแอ่วเนาะ ได้มาดูงานภาคนะเจ้า ก็รู้สึกดีใจขนาดเลย ได้เปื้อนหลายภาษาขนาดแบบมีตึงใต้ ตึงเหนือ ตึงคนภาคกลางนะเจ้า แล้วก็คนอีสาน แล้วก็เว้าได้พอง <laughs> ก็เริ่มเพี้ยนเนาะ แล้วก็คือรู้สึกดีใจเจ้า แล้วก็ได้อย่างหลายๆอย่าง สิ่งที่ได้มาก็ได้เกี่ยวกับกระบวนการที่จะไปทำ Project นะเจ้า ก็ทำเพื่อเป็นประโยชน์ที่จะได้ไปทำในปี 4 ในการวิจัยต่อไป ก็คิดว่าโครงการนี้ดีจัดหนักเลยเจ้า
ครับสวัสดีครับ ผมเด็กได้นะครับ ถือว่าการที่ได้มา รวม SIFE Thailand ครั้งนี้ ก็รู้สึกว่า ผมเนี่ยได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่จะนำไปปฏิบัติที่บ้านก็ดีหรือว่าในสังคมที่ ผมอยู่เนี่ยที่บ้านเนี่ย ครับก็มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดที่ผมว่าที่ผมได้มาศึกษาในตรงเนี้ยผมได้รู้ถึง ปัญหาหลายๆอย่าง ของคนแถวนี้ แล้วก็ คนที่อยู่ในละแวกนี้ เขาได้ ได้คำแนะนำกับผมหรือว่า ให้ผมเนี่ย ได้คุยกับเขา ได้พูดคุยกับเขาได้เปิดใจ กับเขาเนี่ย ให้รู้ถึง ปัญหาของเขา คือว่าเรานี่เป็นแค่ ตัวที่จะลงมา แก้ปัญหากับเขา โดยการ ใช้สิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมา แก้ปัญหากับเขา ครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ก็ดีใจมากครับอีกครั้งหนึ่ง ครับก็ได้เจอเพื่อนๆใหม่ได้ แลกเปลี่ยนภาษาหลายๆภาษาไม่ว่าจะเป็นอีสานก็ดีหรือว่าจะเป็น ภาคกลาง ภาษากลางและมาลายู เดี๋ยวผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ครับแต่ ดีใจครับ ครับก็ ขอบคุณครับ ก็แค่นี้ครับผม
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาแอ่วที่เมืองเหนือนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มากับโครงการ SIFE ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะๆ เพื่อนใหม่ก็เยอะเหมือนกันเพื่อนหลายภาษาหลายภาคเลยตั้งแต่ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือนะคะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้ชีวิตของ วิถีชาวบ้านที่ไม่เคยเจอมาก่อนเพราะว่าอยู่ในเมือง คือวิถีชีวิตต่างกับคนในเมืองมากแล้วเขาก็อยู่ได้อย่างพอมีพอกินอะไรอย่างนี้ ก็ต้องขอบคุณ SIFE ที่ ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุขุทุกคน ผมได้มา SIFE Thailand มื้อนี้ผมก็รู้สึกดีใจ หลายถึงหลายที่สุด เพราะว่าได้มาพบปะเพื่อนฝูงหมู่หลายคน แล้วก็ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านภาคเหนือ แต่ว่าผมอยู่ภาคอีสาน ผมบ่รู้จัก มีหมู่ก็หลายคน ผมอยากสิเว้าถึงหมู่จักสองสามคน คือ ออฟ ที่มากับผม มาจากโคราชคือกัน เขาหนีผมไปแล้ว เขาเป็นฝี ฝี เขาต้องไปเขาย่างมือหนึ่ง เขาย่างได้มือหนึ่งเขาพวกพ่อทนได้พอมือสองเขาย่างบ่ไหวเพราะว่าฝีสิแตก แล้วก็ ผมก็ได้อยู่กลุ่มหลายกลุ่ม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่ฮู้สิเปลี่ยนอิหยัง ผมก็กลับไปกลับมาจนผมจำหมู่ผมบ่ได้อยู่แล้ว ผมก็มีแบบฮู้จักหลายคน แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ก็ คุณลูกปลาเขามักเฮ็ดตาขวางใส่ผม เขามักเฮ็ดสะบัดผมสะบัดผมสะบัดผม คือพี่แนบเรโทรสเปก แล้วก็ โอ้ก็หลายคนอยู่ ผมก็บ่อยากบอกหลายกว่านี้เดี๋ยวเขาสิฆ่าผม ขอบคุณครับ